ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่เดอะวันประกันภัย ไม่ได้มีผู้ที่ซื้อประกันหรือเคลมประกันไปรวมตัวกันเหมือนเช่นเคย
ค่ะ
แต่เป็นพนักงานของบริษัทเดอะวันเองนี่แหละน้องไบรท์
200 กว่าคนค่ะ
ไปรวมตัวกันเพื่อจะเรียกร้องให้มีการจ่ายเยียวยาตามขั้นตอนของกฎหมาย หลังจากเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน ถูกคำสั่งของกระทรวงการคลังเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจของบริษัทเดอะวันประกันภัย การรวมตัวครั้งนี้เป็นพนักงานอย่างที่ผมบอก ทยอยกันมารวมตัวกันซึ่งสำนักงานอยู่ที่รัชดาภิเษก 26 เรียกร้องสิทธิ์ในการเยียวยาหลังจากถูกเลิกจ้างกระทันหันเมื่อ 13 ธันวาคม เรียกว่าทันทีที่คลังลงนามคปภ.ประกาศ ยุติหรือเพิกถอนใบอนุญาต
ค่ะ
เลิกจ้างทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแทนผู้ประกอบการไม่ใช่ผู้ประกอบการพนักงานบอกว่า
ค่ะ
ถึงวันนี้ มาทำงานไป 13 วันก็ตั้งแต่ 1 ถึง 13 ธันวาใช่ไหม
แต่ได้รับเงินเดือนไปแค่10 วันนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมารวมตัวไปศาลแรงงานไปกระทรวงแรงงานเพื่อขอความชัดเจนในการที่จะกดดันให้บริษัทเดอะวันเนี่ยเยียวยา การออกมาเรียกร้อง ขอให้มีความชัดเจนในการจ่ายเงินตามสิทธิที่ควรได้รับท่านผู้ชมครับ เขาเรียกร้องตามสิทธิ์ของเขาเท่านั้นเอง
ค่ะ
ถึงแม้ ด้วยความเคารพนะ อย่าโกรธกันนะ ผู้เคลมประกันหลายท่านอาจจะรู้สึกไม่ค่อยพอใจท่าน
อืม
ก่อนหน้า วันเวลาที่เขาไปทวงเงิน
อืม
ท่านปฏิบัติอย่างไรแต่นั่นเป็นที่เข้าใจได้ บริษัทบอกให้ว่าอย่างนั้นนี่
ค่ะ
ถูกไหม ที่ปะทะคารมกันหลายทีจำได้ใช่ไหม
จำได้
คราวนี้ ท่านเป็นเหยื่อ
อืม
และเรียกร้องตามสิทธิ์เท่านั้นเอง
ค่ะ
กฎหมายว่ายังไงให้จ่ายมาอย่างนั้นเพราะเดอะวันไม่จ่าย ฟังเสียงดูไหม
ค่ะ
เรารู้ตาม ประกาศที่ประกาศหมดใช่เพราะบริษัทเงียบหมดไม่เคยแจ้งอะไรพนักงานเลย ทุกอย่างคือเงียบหมด พนักงานต้องฟังข่าวกันเอง ไม่ได้มีการแจ้งอะไรพวกเราเลย
ที่เราต้องการในการมาวันนี้ก็คือขอความชัดเจนถูกไหม
ใช่ขอความชัดเจนและเราก็อยากให้อีกมุมนึงมองในส่วนของพนักงาน ที่เดือดร้อนเหมือนกันไม่ใช่แค่ผู้เอาประกันภัยพนักงานทุกคนคือ เดือดร้อนเหมือนกันหมดหน้าที่การงานแต่คือมันไม่ใช่แค่ปี2 ปีอย่างเรา9 ปี นี่14 20 ปีมีหมด เราแค่อยากขอความชัดเจนจากผู้ใหญ่หรือใครก็ได้ให้ เห็นใจพวกเราแค่นั้นเองแค่นั้น
ขอให้ได้รับความเห็นใจจริงๆ ท่านเนี่ยตกงานแปลว่าที่ทำมา8 ปี 9 ปี 10 ปี นี่ต้องไปตั้งต้นใหม่แล้วจะไปหางานกันยังไงในภาวะอย่างนี้ใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
จะทำบริษัทประกันเหรอโอ้ยากตอนนี้อย่างที่เรารู้ ท่านผู้ชมครับ ตัวแทนเนี่ยต้องการจะรับตามกฎหมายเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่ากฎหมายแปลว่าบริษัทกรณีนี้จู่ๆเงียบหายไปดื้อๆตัวแทนของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาช่วยพูดคุยให้คำแนะนำเมื่อวานนี้ที่ราชสำนักงาน
อืม
โดยขอให้ไปดำเนินการยื่นเรื่องคำร้อง เข้าสู่กระบวนการกฎหมายแรงงาน และจะดำเนินการตรวจสอบก่อนจะออกคำสั่งตามกฎหมาย ส่วนจะเร็วขนาดไหนยังไม่สามารถตอบได้ ป้ายที่หน้าสำนักงานเมื่อวานนี้ก็ เอาคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตนี่แหละมาติดเอาไว้
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นท่านบอกนะครับว่าบริษัท หลังจากถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกันเนี่ย เลิกจ้างลูกจ้างทั้งหมดเตรียมเลิกจ้างเนี่ย396 คน
19 สาขาทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งกระทรวงแรงงานจัดทีมเข้าไปช่วยเหลือดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับหนึ่งชี้แจงถึงสิทธิ์ที่จะได้รับ ข้อนี้ความจริงลูกจ้างเขารู้
อืม
ข้อต่อมา ขั้นตอนการยื่นคำร้อง โดยที่ลูกจ้างรับทราบและเข้าใจ แจ้งความประสงค์จะยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานที่สำนักงาน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานใช่ไหม
ค่ะ
โดยที่วันจันทร์ที่จะถึงนี้จะนัดหมายนายจ้าง
จันทร์ 20 ธันวาคมค่ะนัดหมายให้นายจ้างมาพบเพื่อที่จะถามแล้วก็จะตรวจสอบการดำเนินการของนายจ้างนะคะว่าเป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานหรือไม่
น้องว่ามาไหม
<laughs>
น้องว่าจ่ายไหมถ้ามา
ค่ะ
อันนี้ต้องตามกันดู และนี่ ตกงานในภาวะอย่างนี้ผลกระทบอันเนื่องมาจากกรณีทั้งหมดนี้มันโยงมาจากอะไร
โควิดค่ะ